แม่งานกำลังทำอะไรคะ
ก็เห็นสิต้มน้ำปลาแดก
อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำยาขนมจีน อันนี้ใส่ปลานิลนะคะ กำลังต้มอยู่จ้าพี่น้องเนี่ย กำลังต้มพริก
อยู่ใส่ละหมู
วันนี้ก็มาทำช่วยมาดามนะคะ
อะไรเนี่ย
บักกะเดา บักกะเดา อันนี้ก็จะทำน้ำยาตีนไก่นะคะ นี่ก็จะกำลังต้มเครื่อง พี่น้องกำลังต้มเครื่อง นี่ต้มเครื่องพริกหอมกระเทียม เชียงขอกเชียงไค กระชอกกระชาย จะเป็นปลานิลนะคะ เนี่ยค่ะ ปลานิลตัวโตๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
พออยู่บ่เจ๊ปลาตัวเดียว
จะขีดเนี่ย ฮะ พอ ไปดูซิ ไปตักดูซิมันสุกยัง
ยังบ่สุกดอก หัวเก่าใส่ เป็นอะไร
เอา
กินปลาแดกค่ะ
อุ้ยนัวมาก
อุ้ยนัวมาก
นี่ไปซื้อตีนไก่มา มันต้ม มัน
มันนี่เซตน้ำยาหยังกินนี่ฮะ น้ำยาป่าใช่ไหม อันนี้เป็นปลาใช่ไหมเนี่ย
มันมึนตาติดปลาแดกเนี่ย ไม่ถามได้
อันนี้โตขัดขวางการทำมาหากินได้นี่พี่น้อง นางก็กำลังจะหงจะหั่นอะไรนะคะ แล้วก็จะเป็นหมูนะคะ เป็นเนื้อหมู นี่พี่น้องเอ้ย ไอ้ยานั่งเร็ว
อันนี้ต้องหั่นอยู่
อันนี้คันว่าบ่อยากได้คลิปก็บ่อยากออกมาดอกพี่น้อง เพราะว่าก็เลยอยากได้คลิปก็เลยต้องจำใจออกมานะ
มันหั่นจะสิมันบาง
ฮะ
อันนี้มันเป็นอันนี้มาแล้ว ย่างโลดแล้วค่อยหั่นทีหลังฉันว่า
หมักแล้วย่าง
เออ อันนี้มันเป็นหั่นมาแล้ว
มันใหญ่โพดบ่
เนี่ยหมู บ่ใหญ่ดอก สิเฮ็ดหยัง เสียนย่าง
ย่าง
อ๋อ จะย่าง
อันนี้หั่นนะ
อันนี้จะหั่นหมักแล้วก็ย่างนะคะ เนี่ยแม่งานกำลังจัดแจง พี่น้อง
หอมอ่ะ
ป้าเห็ดอยู่อันบ้านงานหม้อบักใหญ่เนาะ
เดี๋ยวจะนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลานิลนะคะ เนี่ยค่ะ
เอาขึ้นเป็นตาอยากไป
ก็กำลังต้มบักพริก บักหอม กระถอกกระเทียม หัวเชียงขอกเชียงไค กระชงกระชายนะคะ น้ำปลาร้าหอมนัวมาก นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย คันว่าสิบ่มาก็บ่อยากมาดอก จำใจต้องมา เพราะว่าอยากได้คลิปหั้นนะ เพราะว่า
เออ
ถ้าบ่อยากได้คลิป โอ๊ย ก็คือเป็นยากหยุ่งงานนี่แหละ ก็เลยต้องมา เออ นี่มาดูใกล้ๆเลยค่ะ
แล้วฉันสิเอาตีน
แล้วก็จะสุกนะคะ มีตีนไก่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หอมมากเนี่ย ปลานิลตัวใหญ่มาก อุ้ยฉ่ำมากแม่ ดูสิคะนี่ค่ะ พริก อันนี้พริกนะคะ ดูพริกนะคะ ให้ดู นี่พี่น้องเบิ้งพุ้นนะ ตัวใหญ่ๆ พุ้นนะ คือสิฉ่ำเนาะ น้ำยานี่คือสินัวดีค่ะ เนี่ยค่ะ ฉ่ำมาก
ไป เดี๋ยวฉันสิไปเอาของก่อน